อีกหนึ่งผลกระทบนะครับเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวสวนยางในจังหวัดภาคใต้ นั่นก็คือไม่สามารถส่งยางไปมาเลเซียได้นะครับเนื่องจากว่ามาเลเซียปิดประเทศ แต่ล่าสุดนะครับการยางแห่งประเทศไทยมีการประสานขอเปิดจุดผ่านแดนเพื่อส่งน้ำยางข้นเข้าไปที่มาเลเซียเพื่อผลิต ถุงมือยางเป็นการเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูกันนะครับรัฐบาลมาเลเซียก็มีการปิดประเทศตั้งแต่ 13 ถึง 31 มีนาคม 63 จากการแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วก็มีการเปิดด่านเพื่อนำเข้าและส่งออกไทยฐานะเป็นผู้ส่งออกและก็ผลิตยางนะครับก็สามารถส่งน้ำยางข้นเข้าไปมาเลเซียเพื่อที่จะผลิตถุงมือยางได้แล้วนะครับเนื่องจากว่าถุงมือยางเนี่ยนะครับมาเลเซียเขาเป็นผู้ผลิตและส่งออกรายใหญ่ของโลกเลยครับ
ค่ะซึ่งทางการยางแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้ประสานกับ 5 สมาคมที่เกี่ยวข้องกับยางพาราและโลจิสติกนะคะเพื่อแก้ปัญหากรณีผลิตภัณฑ์ยางพาราประเภทอื่นๆทั้งนี้นะคะก็ยังไม่สามารถผ่านเข้าด่านมาเลเซียได้แล้วก็หาแนวทางการพัฒนาตลาดยางพาราของไทยทั้งระบบรวมทั้งเร่งรัดให้มีการส่งมอบสินค้าโดยเร็วภายใต้ข้อตกลงซื้อขายผลิตภัณฑ์ยางพารากว่า 400,000 ตันนั่นก็คือยางแผ่นรมควันยางแท่ง STR 20 น้ำยางข้นและไม้ยางพาราปริมาณ 2,500,000 ลูกบาศก์ฟุตรวมไปถึงผลิตภัณฑ์หมอนยางพาราด้วยค่ะ